อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน
ไปตามตะวัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
วันไปตามลม
เช้าตื่นตั้งแต่
สม
ตีห้านะครับ
หัวใจนาย
เริ่มเดิน
ที่ยาวนาน
จาก หน่วยนะครับหน่วยน้ำตกผาหลวง
หรือ ตูแช่น้ำ
ตอนประมาณตีห้าครึ่งนะครับ เดินถึงนี่ก็ เกือบหกโมงเช้านะครับ เพื่อมายังจุดชมวิว
สายลม
ทะเลหมอก
ไว้
จุดชมวิวหม้อหินผาหลวงนะครับ
ไหลลู
สำหรับระยะทางก็ไม่ไกลครับ เดินประมาณ ยี่สิบกว่านาทีก็ถึงนะครับ เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกกันครับผม
เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองอีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน